ใช่เนี่ย
สปลาเฮ้ เอฟ ซี วันนี้นะ เอฟ ซี ของจริงนะวันนี้นางหมัดพาเกมาด้วยน้องๆซึ่งจะมาวัดดูว่า ระหว่างของมังหมัดกับของมังเอียด
ปล่อยข้าวตัวเดียวข้าวตัวเดียว
ใครจะล้างเกทุกคน
ปล่อยข้าวตัวเดียว
มาดูกันน้องๆของหมัดพามาเยอะมากทุกคนดูนี่ เต็มเพียบ เดี๋ยวหมัดหาตัวอันนู้นก่อนนี่แหกแล้วนี่
ไปข้าวนี่ปะท้ายคลิปเปล่านี่
เรียบร้อย ชนตัวนั้นแหกพ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆแหกไปสองแล้วนี่ ยังมาดูก่อนเอาตัวนั้นเร็วกว่าเนาะ โอเคไหม
ตัวขึ้นร้อยกว่ากันนะ
โอ้จัดให้บางเอียดทักทีนะกวนนะ
เอาไปใจในมึงยังลักตีไง
จัดให้บางเอียดทักทีนะ
ฟังเสียงไม่ก็อะไรกันอะไรกัน
เราไม่แหลงเราไม่บอกนะจัดให้บางเอียดทักทีนะตรงนู้น
ตายเคี้ยวมันตายเคี้ยวเนี่ย
มังมาดนังมาดปลาตัวยึดมาเลยยัง
ไม่ให้บางควานเหยียบให้เดี๋ยว
โอเคมันเหยียบนะ
โอเคน้องๆอันนี้เราก็จะตั้งไว้ก่อนนะ ตั้งไว้ก่อน
ตังเองไหมบิวเลยนี่
แล้วก็อันนี้ทับไว้เดี๋ยวลมมันจะพัด
เด็ดก่อนแล้วมังมาดไม่เด็ดไม่ได้เดี๋ยวมันแค่
ไม่ต้องเทศไม่เอียด มาทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ นี่
นะจ๊ะ
เราพาเกมแล้ว นี่คือเกมบังหมัดทำเองนะทุกคนนี่
เจนี่คือแหล่งไม่รู้ความยากอ่ะ
เดี๋ยวไม่รู้กว้างเลยไม่รู้เรื่องเกม เราจะมาวัดกับเอียดนู้ทุกคนเลยว่าเอียดนะเฮ้ แล้วดูว่างมาด เฮ้
ขึ้นโรงนี่นะ
ตากล้อง รู้ดีเรายังไม่ต้องแข็งมากนะ
ไม่ต้องไว้ใจผมเลย ขึ้นดังสูงตรงนี้นะ
มาดูกัน
เห็นไหม
โดยชงรถ
โอ้ยมาดู
ดูกันนานๆเดี๋ยวมันจะช่วยไปก่อนว่าไปทางไหนนะ
เอาเรียบร้อยใส่ออก
และอายคนนะ
เดี๋ยวเรา
เย่รับหลังเลย
มาจนต้องทำสองตอนเนาะ
เอาจริงเหรอตอนนี้มันไม่อยู่
เนี่ยมันก็มึงมาสองตอนก็เพิ่งสองตอนกันนะ
ไงตั้มตอนต้นเลย
มันรู้ที่นี่
โอเค ได้ พร้อมยังมึงเอียด
เนี่ยเดี๋ยวตำรวจต้นกับไม่ต้องมา
ได้ไหมบางเยียด
เอาระดับบังเอียดอยู่เลยไม่ได้คือ บังเอียดฝึกมาเป็นปีเองหมัดเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
เออตอนเดียวมันรูด
อะไรไหม
ต้องสองตอนมันดึงให้ดึงให้เรียด นะเดี๋ยววันนั้นก็ไว้ผูก
เดี๋ยวมาฮะเห็นไหมทุกคนเอาบังเอียดมันเป็นกันเอ็มซีเอา
อ่า
เดี๋ยวเงี้ยติดติดอะไรออกก่อนโอเคเดี๋ยวช่วงใหม่
เจ้าลองก้าว
ช่วงอะไรก่อน โอ้เย่
น่า
เยี่ยไปทางนี้หลบมาเลยตา
ขึ้นโรย มันมัน
เปลี่ยนเป็นปีกแล้วไม่แล้วเบื่อ
มันเป็นปีกใหม่แล้วแต่ว่าบางเอียดก็เกรงใจมันเผื่อว่ามันหนักไม่เท่ากันหรอกว่าของเอียดไม่ช่างไงทุกคน
ของมัดก็แล้วนู่น
ขึ้นไปเลย
ไปอยู่ดีกี่ใช่ไหม
โอเคเหยียบเกียร์ได้เลยเหยียบเกียร์ได้เดี๋ยวเกียร์พลิก
อ๋อ มาเลย ยังไงตายกล้องไว้ก่อนนะ
นี่มาก็ให้ตากล้องเหยียบเกียร์ไว้นะทุกคน
มันเหยียบเกคือ
มันเหยียบไว้เลย
เหยียบไว้แล้วก็เดี๋ยวมันจะถ่ายจากตรงนี้
ไว้
ในตรงนี้กินหยับยากเลยนี่
ของเมียเส้นไหนอ่ะวัน
เส้นไหนก็ได้เลือกไปทักเส้น
ผมมาเส้นเขียวนะ
เส้นมาม่าเหนื่อยนี่
ของมันเส้นเขียวนะ
ก็มาต้องเส้นเกี้ยวได้ตับว่า
เอาเมียจะถ่ายจากตรงนี้นะน้องนะ โอเคเนี่ยชัดดี โอเคจะได้เห็นชัดเลย
ว่านจับเวลาเก้านาที
จัดไป
เฮ้ย จับเวลาเก้านาทีวาซาน
เนี่ยนี่เคยล้างกี
มาน้องๆเดี๋ยวมึงจะโยนให้ดูที่กีเลยนะทุกคน ของเห็นเส้นไหนนะ
เส้นไหนก็ได้สักเส้น
ของมันไม่ลากสายมาที่บ่
ลากไปเลย
อ๋อไปดึงตรงนู้น
ใช่ ดึงให้ตึงเลย ไม่เลย ขึ้นแล้ว ความมาขึ้นแล้ว ก็มาเกียนอันอยู่เนาะ อันหนึ่งแล้ว
อันนึงเลย
เลยไม่เห็นเลยนี่ โอ้ยโอ้ย
เรียบร้อยเมื่อกี้ เจความ
<laughs> โอ้ปากเกียบนั้น อะไรเองตาปากยับนั้นเลย พิษไปเลยผม
เอาไปมาก่อน
ปากฉันยับเลย ก็มังมันนะปากยับ
เอาก่อน เอาไม้มาไม้มา ไม้ก่อนตั้งกันบนเลยก็ได้
เอ๊ะ อืม ไปเลย อืม โบ๊ะเลย
เห็นอยู่ไหมขึ้นอยู่ตรงนี้ โอ้ลงได้เลย
ร้อยพี่
ล็อกเลยนะตัวนั้น ได้กี่ก้าวน้องมัน
ก็ก็มึงจะได้คันหนึ่ง
ก่อนเป็นคนผิดเออ
น้องมัน
จูดเลยนี่ผมเหยียบปนีเลยอันนี้จูดเลย
เจชู บอกแล้วไอ้ปลาที่หลอกเดือยไกลมังมาด เดี๋ยวมึงต้องติดไอ้นู่นก่อนพาไปรถติดมาไหม
ป่ามา
ไหนมึงติดบงก่อน
ก็ก็มึงเหยียบป่าป้าเอ้ยก็มึงมาป่าป้ามา
บงเนี่ย
ไม่รู้มึงเหยียบมึงมาไหนเนี่ย มึงมาด
มาจะได้เป้าประเทศ
มึงมาดปลาเทียบอยู่ไหนอ่ะ ก็บางยาปอกกูวีดอะไรเงี้ยเนี่ยคือเออชูดเลยนี่ เหยียบได้เป็นไง
เดี๋ยวนี้ผมเห็นตึงเตียงเกี่ยวก่อนนอน
น่า หมดต่อยังไหมมา เดี๋ยวผมไปเยี่ยมไม้แล้วนะ
เดี๋ยวติดท้ายก่อนท้ายมันแหก
อ๋ออันนี้มันไม่มีน้ำหนัก
แหกไม่แหกมันพัดไปนู้นมาเหนือพัดไปทางนู้น
ไม่เหลือ ไป ได้แล้วมา
กี่ขั้นเดี๋ยวว่าเข้ามา
ก็มาคันเกือบเกือบอีกสองคันเลยเลยเกม
อร่อยน่าสำคัญเลย แต่ว่าแตงสุดนะมึงวันนะ
สองคันเลยเกม
บ้าจริงนะ เป็นมึงเห็นเล่เหมือนกับแดงจังเลย
เอ้า ไม่ลอยแล้ววันนี้ นั่งกุ้มไปเลย อุ้ยก็มาร้องเลย
อ๋อทำไมเกมไม่รู้ปวด
อัลลอฮ์
ล่อ
อัลลอฮ์ไม่เอกเลยอ่ะ
ผม
ไม่เอก ว้า รถเลย รอยยามแล้วก็มาเลยนุ่งปัดใจกูเลย
โอเคของเงียรอบนี้น่าจะ เงียถ่ายให้ นี่นี่พาไปพาไปเดี๋ยวแป๊บนึง เงียถ่ายจากตรงนี้
นักรบต้องมีบาดแผล
มันถ่ายกันนะ ถ่ายกันถ่ายกัน อย่างนี้นะ มึงวานเห็นหน้าวันกันไหมปื้อ โอเค
นั่นต้องจับเกียร์
มึงวานภาคไปเลยนะ
จัดไป
ย้ายลูกร้อง ป้าลูกเราไปบ้างนอนกันนะน่าจะเรามารับเองป้าลูกเราไปนอนเลย เจ๊ทำนอนเราไปเลยเชียกเชียกเชียกกันเอาไว้เลย ผ่านแล้วไปเลยนะ โอ้
เหกนั่นมาอ่ะ คาด อะไรเราบางเอียด ขาดตรงไหนอ่ะ
ดีจ้าประมาณเออ
หมัดก็แล้ว
ล่ะ
อู้เกยห้วยเลย
นี่ของมาไปไหนนู้น
หันเกยแล้ววันนั้น ไหนอารมณ์ ของบังเอียดขึ้นไหม ขึ้นเร็วบังเอียดขึ้นเร็ว คันหนึ่งแล้ว คันหนึ่งแล้ว
ไปแล้วไปอีกลูก
เรียบร้อย กูมาแดกเลยนะ ไม่ดีคันแล้ว สองคันแล้วสองคันแล้ว ใส่กองมังเหยียบไปทางนั้นน่ะ
เด็กก่อนเมื่อวานมาบอกของมานะ
ต่อครับทุกคน ขึ้นไปแล้วนะขึ้นไปแล้ว ไม่ขึ้นลมไม่มีครับ ลมไม่มีอ่ะ นี่ลมมาแล้วนี่ ตรงตัวของผมโดนได้เลยตรง ขึ้นแล้ว ไม่มีลม ไปเร็วไปเร็ว ขึ้นแล้วนะขึ้นแล้ว แข่งแล้ว สวย ลมมันมาดีๆอยู่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นไป เอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็ว หนึ่งก้อน หนึ่งเลยหนึ่งหนึ่ง หนึ่งกัน เออ ไงล่ะ กันเดียว
เรียบร้อยของเราขึ้นไม่ได้แล้ว สายชุงมันขาดทุกคน
กันหนึ่งเลย อืมมาตัวบ้าง
สายชุงขาด
ขาเลยเหรอ
สายสามเหลี่ยมมันแล้วก็ดึงไม่ได้แล้ว หลับไม่ได้แล้วทีนี้
อืมก็มังก็มังเงียบทุเลย
ขึ้นไม่ได้นี่แหละเวลาเราถ่ายคลิปดีๆถึงไม่ให้ลงทุกคน
อืม
อันนี้แล้วก็เดี๋ยว เราก็จะปิดคลิปนี้แล้วก็เราก็ไปเทสว่าวกัน
อืมนี่ลงมาเลยแล้ว
ตัวดีๆเขาไม่ให้ขึ้นทุกคนเออเขาไม่ให้เล่เขาไว้แข่ง
ใช่ หมกไว้หมกไว้
สวย เพราะฉะนั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้มาด้วยนะเหนื่อยมากทุกคน
สวยเมื่อกี้สวย
พอแล้ว บางที
สิบเจ็ดนาที
พังเลยนะ
อืมตูเลยตาเจ้ง
ของผมนี่สายจูงขาดน้องๆแล้วก็หนักท้ายเกินไปแล้วนี่ขาดแล้ว
อืมสีดำนี่ไม่ต้น อืม
ขึ้นไม่ได้เลยครับ ทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมกด subscribe แล้วพบกันมาได้ใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้มาร้อนนักแล้วไปแล้วสบาย